สวัสดีครับพี่ๆน้องเล่แฟมิลี่นะครับผมนี่ก็เล่ก็อยู่ตรงหน้าวัดนะครับแล้วก็มาอัปเดตดูกัน หน้าวัดถึงไหนแล้วครับผมมาอัปเดตกันดูครับผมที่เขาขุดไว้ก็มีการถมแล้วนะครับผม นี่ก็ทำร่องน้ำอยู่ครับผมมีการถมแล้วนะครับผม พ่อค้าแม่ขายก็ ย้ายฝั่งไปอยู่หน้า โรงเรียนนะครับผมเริ่มถมแล้วครับผมก็ต้องรีบนะครับผมเพราะว่า พ่อค้าแม่ขายก็จะได้ค้าขายกันนะครับผมก็เขาไม่มีที่ค้าขายกันก็ขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อยพ่อค้าแม่ขายก็ลำบากก็ ทาง นายช่างเขาก็เริ่ม เร่งให้อยู่นะครับผม เร่งให้มันเสร็จไวๆครับผมเพราะว่า ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ ก็ดูครับผมเขากำลังก่อสร้างกันอยู่ครับ กำลังก่อสร้างกันดู วางท่อระบายน้ำขุดท่อกันอยู่ครับผม ก็ดูครับผม สวยงามครับผมเขากำลังทำอยู่ก็น่าจะเสร็จไวๆนี้นะครับ ไม่น่าจะเกินกลางปีจะเสร็จ ให้เรามาดูการพัฒนาของชุมชนนะครับผม เริ่มจะมีการพัฒนาขึ้นค่อนข้างจะเยอะ ท่อระบายน้ำที่ใหญ่ น้ำก็คงจะไหลสะดวกไม่ท่วมแล้วมั้ง นี่เขากำลังทำงานกันอยู่ ดู เขาทำงานเขาก็เร่งทำงานกันอยู่ครับผม เพราะว่า แถวนี้มันเป็นแหล่งชุมชนครับผมเขาก็เร่งทำงานกัน ตลอดครับ ดูครับผม ดูนะครับผม ดูนะครับผมว่าดูว่าอันตรายครับผมเดี๋ยวเสาไฟ ก็หลบๆก่อนนะครับผม นี่ครับดู แม่ค้าแม่ขายก็ได้ย้ายเข้ามาขายในวัดครับเพราะไม่มีที่จะขายครับผม เพราะถนนเขากำลังสร้างอยู่แม่ค้าแม่ขายเขาก็เริ่มจะมาขาย ข้างในกันครับผม ก็ขายดีไหมก็ จะไม่ดีเท่ากับ ที่เดิมที่เคยขายครับผม นี่เขากำลัง ประคองเสาไฟฟ้าไว้อยู่ครับผมเพราะว่ามันเขาขุดใกล้กับเสาไฟฟ้า ก็ต้องประคองไว้ก่อนครับผมเพราะว่ากลัวดินทรุดหรือเปล่าครับผมก็ต้องแจ้งของเพราะมันขุดใกล้ๆเสาไฟฟ้าต้องให้การไฟฟ้าเขามาดูแลด้วยครับเกิดอุบัติเหตุไฟดับมันจะเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารก็ดับทั้ง ตำบลเลยครับผมเป็นชั่วโมงถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเขาก็ต้องให้ นี่คือการทำงานที่มีการวางแผนที่ดีครับผม ก็เลยต้องให้ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้ามา ประคองเสา หม้อแปลงไว้ก่อนครับผม เพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหามาก็ไฟดับเดือดร้อนกันทั้ง ตำบลแน่นอนครับผมนี่ก็คือการ คิดก่อนล่วงหน้าก่อนที่จะทำ นี่คือการวางแผนที่ดีของนายช่างมืออาชีพเขาครับผม นี่แม่ค้าแม่ขายเขาก็นั่งขายกันขายไม่หมดก็นั่งขายกันอยู่นี่นั่งเล่นไป เพราะอยู่บ้านก็อากาศมันร้อนครับ เขาก็มา ดูแลเรื่องไฟอยู่ครับ มาดูแลเรื่องระบบไฟอยู่เพราะว่ามัน ถ้าไม่ดึงไว้ก็ประคองไว้เพราะเขาขุดตรงร่องน้ำที่ได้ให้เห็นนะครับผม ก็มันอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าถ้าเกิดมันล้มหรือมันพังขึ้นมาก็ไฟดับทั้ง ตำบลเดือดร้อนทั้งโรงงานเดือดร้อนทั้งชาวบ้านช่วงนี้ก็อากาศร้อนด้วยครับถ้ามันเป็นอะไรมาใช้เวลาเป็นครึ่งๆวันนะครับผมถ้าเกิด เสาไฟฟ้าตัวนี้มีปัญหามา มันจะเดือดร้อนกัน ก็เลย นี่แหละคือการทำงานที่มีการวางแผนที่รอบคอบ ของ ผู้รับเหมาก่อสร้างครับผม ต้องขอบคุณสมองดี ประสบการณ์ดีๆของผู้รับเหมานะครับที่คอยระวังคอยอะไรทุกอย่าง ก็เลยมันจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้น กับ พี่น้อง ประชาชน พี่น้องประชาชนก็เข้ามาขายของในวัดนะครับผมถามว่าขายดีเหมือนข้างทางไหมมันก็ไม่ดีนะแต่ก็พออยู่ได้ก็อยากให้พี่ๆน้องๆที่ผ่านมา ผู้ใช้แรงงานที่ผ่านมาในตานเตี๋ยวเข้ามาแวะซื้ออาหารขนมหมูมีทุกอย่างครับผม ที่ย้ายเข้ามาขายแม่ค้าแม่ขายที่ย้ายเข้ามาขายในวัดครับผม ก็มาช่วยกันอุดหนุนนะครับผมสงสารครับผม ก็เข้ามาช่วยกันอีกนิดนึงที่จอดรถสะดวกสบายครับผมไม่เหมือนกับข้างหน้าก็ยังจอดรถกันโอ้ เยอะแยะกันหมดแค่ขับรถเข้ามานิดนึงก็ เดินจับจ่ายสบายๆครับผม ก็ขับเข้ากรุณาขับเข้ามาอีกนิดนึงครับผมพ่อแม่พี่น้องจะได้มี แม่ค้าพ่อขายจะได้มีรายได้ครับผมนี่ก็ไม่มีรายได้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามรับชมเล่ Family on Tour ขอบคุณ กำลังใจดีๆนะครับผมขอบคุณครับผม